งุยวันนี้เราจะไปทำภารกิจที่ฟิวเจอร์อีกแล้วนะคะ โดยมีพี่ไนท์นะคะ นี่
ก็คือเตรียมเงินไปสัก20,000
ใช่ อันนี้คือตัวต้นเหตุที่ทำให้ได้ไปฟิวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อกี้นี้แอลนั่งทำงานกันอยู่ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์โทรมาแปลกๆบอกว่า ลูกค้าคะ กล้องที่คุณลูกค้าส่งซ่อม เสร็จแล้วนะคะ มีของอยู่หน้าร้านมารับได้เลยค่ะ แอลก็คิดกล้องอะไรที่แอล เอาไปซ่อม สรุปเป็นกล้องของคนนี้ค่ะ เมื่อกี่เดือนที่แล้ว
โอ้โห2-3 เดือนแล้วมั้งส่งซ่อมหมอโคตรนาน
ใช่ นานมากเพราะว่าอยู่ดีๆตัวกล้องมันมีปัญหาก็เลยส่งร้านซ่อมแล้วประเด็นคือเขาเคลมให้โดยการให้เครื่องใหม่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอากล้องพี่ไนท์กันนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิวเจอร์
ใช่
ขอแบบเป็นนี้ได้ไหม95เต็มถังแล้วก็ผมอ่ะอย่างเงี้ยนะ
โอ้ไม่ได้
ที่เขาเล่นกันใน TikTok อ่ะ
ไม่มีปัญญาดิไม่มีปัญญาเล่นแบบเขาอ่ะตอนนี้ก็คือยืนพื้นเลยคือพัน
1,000 บาท
ได้แค่ไหนใช่เพราะไม่กล้าเติมน้ำมันเว้ยมันแพงจนแบบว่า พี่นายกับพี่ดิวคือยืนพื้นเลยเติมพันขี่ได้เท่าไหนก็เอาเข้าเท่านั้น
โห1,000คือแต่ก่อนนี้1,000คือไปไหนได้ตอนไหนอะแบบไกลมาก
ได้ทั้งถังอ่ะ เอา91 1,000ค่ะ91
91 1,000ค่ะ เรามาดูกันว่า 1,000 บาทพี่ไนท์จะได้กี่ลิตรนะคะ18 ลิตรแล้ว
นี่ไง
ประมาณ23ลิตร24ลิตร23ลิตร23ลิตรนะคะ1,000 บาท Oh my god มีอะไรฝากถึงรัฐบาลไหมคะ
<laughs> ทำอะไรก็ได้ให้มันดีขึ้นกว่านี้ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวไป
ทำอะไรก็ได้อะ
โอเค ถึงฟิวเจอร์อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอากล้องนะฮะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะครับ โอเค
ก็วันนี้นะคะคุณแอลแซงนะคะคุณหนูแอลจะพาไปกินซันตาเฟ่
งุยจะพาไป
ซึ่งเป็นอาหารประจำของเขานะคะเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเมนูที่
เมนูหลัก
เออ
จริงๆอาหารไม่ได้มี5หมู่ อาหารมี6หมู่ มีหมูซานตาเฟ่ด้วย
ใช่ แล้วก็คือ ทุกครั้งที่มาต้องมานี่ตลอด
ใช่ รีวิวได้นะคะซานตาเฟ่ควรเข้าพวกเราได้แล้วนะคะ
คนเข้าได้เลย
ควรเข้าได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยโต๊ะเดิม ที่ไหนโต๊ะเดิม
ทุกครั้งที่มาก็จะเป็นโต๊ะเดิมเป็นเมนูโปรโมชั่นนะคะ
ใช่
เดี๋ยวสักครู่พนักงานมารับออเดอร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ไม่ได้อยากจะโม้ว่าทุกครั้งที่มาก็คือนั่งโต๊ะเดิมค่ะ โต๊ะเดิมจริงๆ พี่ไนท์ไม่คิดว่ายังจะเก็บไว้นะเนี่ย ดูดิ โอ้โห
แล้วลงวันที่มา
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ 18 เดือน 11 2021 6 เดือน
5 เดือน โอ้โห ที่จริงเราเก็บเงินซื้อใหม่ก็ได้นะแต่ละเดือน
ใช่ จริงๆซื้อใหม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่ซื้อ แล้วก็คือรอมา6เดือนเพื่อกล้องใหม่ อุ้ย หน้าตาอาหารนะฮะ
จะอิ่มแล้วนะ
โอเค ไปกินก่อน โอเคเราเจอเป้าหมายต่อไปที่ไม่ถึงร้านกล้องสักที นี่ชินจัง แลกเหรียญ มาดูกันว่าพี่ไนท์จะทำได้หรือเปล่านะครับ ว้ายลงไปแล้วเฮ้ยพี่ไนท์ มันโกงหรือเปล่าวะ <laughs> มันโกงใช่คำว่ามันโกง อุ้ยเมื่อกี้นี่กะว่าได้แล้วอะ
มันต้องมีอีก
เมื่อกี้นี้แบบว่าเล็งดีมาก
ไม่มันขึ้นมาแล้วมันเขย่าไง
อุ้ยพี่ไนท์แน่นมาก อุ้ย ภูมิใจในตัวพี่ไนท์เอาเหรียญไปให้หมดเลย
ว้าว อุ้ยตื่นเต้นว่ะ อุ้ยดูขนลุกเลย
พี่ได้ทำได้ยังไงอะ
โอเคเราจะมาลุยกันต่อ
โอเควันนี้เราไม่ไปแล้วนะคะร้านกล้องเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป ตื่นเต้นดี มีชินจังแบบง่ายด้วยอ่ะเอ้ย เนี่ยง่ายไหม ง่ายปะ <laughs> จริงจังจริงจังไม่ไหว ใหญ่ไม่เป็นเอลชอบตัวเล็กๆอ่ะ
ไปงั้นไปลุย มาดูกันว่า คุณแอลนะคะก็ได้
แล้วทำไมมันมีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ กระเถิบได้ไหม
ลดเหลือ50 บาท
เสาร์ตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ไงอาจารย์ชินจัง
ใช่
ตัวเล็กๆเอลว่าตัวเล็กอ่ะหนีบง่ายกว่าตัวใหญ่
เอาลองดู อันนี้มันมีเวลาไหมมี
มี นี่ มันกระตุกทำไมมันกระตุกทั้งที่เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วมันกระตุก
ใช่ ทำ ไมต้อง
โมโห
ทำไมต้องขึ้นเสียงอ่ะ
โมโหอ่ะ
ทำไมต้องขึ้นเสียงขนาดนั้นอ่ะ
ไม่มี
มันกระตุกทำไ
เอลไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้แล้วจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวขอแลกตังค์ก่อน
พี่ไนท์จะแลกตังค์ใหม่นะฮะ โอ้ยทำไมแอลหนีบตุ๊กตาไม่เก่งอ่ะแต่แอลขับรถแบบนี้เก่งมากนะแอลขับรถแบบนี้เก่งมากนะทุกคน โอเคเราได้เป้าหมายใหม่แล้วนะฮะเป็น ไอ้เจ้าพวกนี้ละกัน ง่อยมากไอแอลเล่น หนีบตุ๊กตาง่อยมากนี่อยากได้มูมินอยากได้มูมิน จบแล้ว ไอแอลเหลือเหรียญสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
เอลมีเดี๋ยวเอลไปแลกมาให้ ดูดิ
ไปเอาอ่ะ
เงินใส่ถุง เอาเท่าไหร่
เอาหมดนั่นแหละ
40
เจอแน่ ไม่ได้ไปไหนนะ
นี่เราจริงจังกันเกินไปแล้ว300-400แล้วอ่ะ เขาไม่น่าเข้ามาเลยอ่ะ
พี่นายหมดไป 200 กว่าแล้วอ่ะ
โอ้มันจะได้12 เหรียญไง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคตอนนี้เรามีอาวุธกันเยอะเกินไปแล้วแต่เราจะเอาตัวนี้ให้ได้ก่อน พี่ไนท์ มันคือยาเสพติดที่เนี่ย มันคือยาเสพติด
มันคือการพนัน
มันคือการพนันมันคือยาเสพติด
ลงเลย อุ้ย อีกนิดเดียว
โอ้ยแค่อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอาจจะลุยต่อหรือว่า
เอา ทำยังไงอะตัวหน้าไหมตัวหน้าไหม
เออตัวหน้าก็ได้เออ
ต้องอย่าอยู่ห่างมัน
อุ้ยมันเขย่าทำไมวะ
อุ้ยอันนี้เลยไหมอันนี้เลยไหม
จะสู้หรือจะถอย
ทีเดียว พี่นายไปแล้วนะ
ลง
พี่นายเราใหญ่อะอ๋อ
เศร้าอะ
จบแล้วจบแล้ว
เหมือนแบบ
300 กว่าบาท400 กว่าบาท1 2 3 1 2 3โอเค ได้ตัวเดียว มันหรือว่ามันเป็นการพนันแบบหลอกให้เราได้ตาแรก
ใช่
แล้วที่เหลือก็กินตังเรา
มันคือการพนันตรงเนี้ย
เราจะไปไหนนะเดี๋ยวก่อนได้เอาลืมไปหมดแล้ว
เราน่าจะเอาเงิน300-400นั้นอะไปซื้อดีกว่ามั้ง ดูดิ
และตอนแรกอะคุ้มแล้วนะเพราะว่ามันแค่10 บาทแรก
เศร้าไม่ไหว
ซ้ำไม่ไหวโอเคไปเอากล้องกันจริงๆได้สักทีนะไปเอากล้องดีกว่า <laughs> พี่ไนท์ ให้ทายว่าแอลซื้อมากี่บาท
อุ้ยทำไมมันมินิจังเลย
อันนี้กี่บาทให้ทาย
100
บาทเดียว
จริงปะเนี่ย
จริงแอลไปซื้อมาบาทเดียว
อุ้ยทำไมอ่ะ
ซื้อมาจาก Shopee แอลเดินเข้าไปถามเขาว่าอันนี้ซื้อได้ไหมคะมันมีให้กดซื้อแค่บาทเดียวแล้วประเด็นคือแอลไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเล็กจะใหญ่จะอะไรเนี่ยบาทเดียว
อุ้ยเก๋ว่ะ
<laughs> เรามันแบบว่า นักอะไรนะเล่นแร่แปรแต้ม ไม่ใช่เล่นแร่แปรธาตุ โอ้ my god กว่าจะเดินถึงร้านกล้องตอนแรกแอลคิดว่าคลิปนี้ไม่ถึง10 นาทีหรอกไปไปมาๆเนี่ยตรงตู้เกม20 นาทีนะ
ผ่านมาเยอะนะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย
เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากจริงๆ
ใช่
นี่ขนาดคิดว่าจะแค่มาเอากล้องเฉยๆนะใช้ได้ปกตินะคะ
แต่ได้ปกติเลย
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะอุ๊ยใส่เสื้อสีมาแบบ
ก็เพื่อมารับกล้องไง นี่คือแต่งตัวมาเข้าธีม
นี่คือลูกที่พัดพรากกันไป6 เดือน
ครึ่งปี
ครึ่งปีนะคะกล้องอันนี้เป็นกล้องอาถรรพ์ละกันเพราะว่าเอลเอเจไปแหล่งซื้อก็เลยพังซะเลย
ครับผม และแล้วเราก็ได้มันมานะคะ
หลังจากการรอคอยมา6 เดือน วันนี้ก็ mission complete สำหรับน้องกล้องที่ไม่ได้เจอกันมา6 เดือน
ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้วเรามาเอากล้องกันเฉยๆนะคะไอ้ที่ถือกันอยู่นี่เป็น prop
ใช่เป็นแบบ
เป็น prop
เดี๋ยวเราจะตามติดชีวิตคุณหนูแอลนะคะ ค่ะคุณ
สองคนเลย ให้น้องอยู่ตรงกลาง และแอลยิ้มในแมสอะพี่ไหน
เออเรายิ้มไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สรุปคือเอลได้อะไรมาไม่รู้สองอย่างในถุงนี้ มันเป็นถุงสุ่ม เดี๋ยวเอลไปเปิดให้ดูในรถว่าในนี้คือถุงสุ่มอะไรเด้อ
ไหนเอาทำอะไร อุ้ยเหมือนเจ้อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยคนบาป
อุ้ย เอลไม่มีทิชชู่
ประจานค่ะประจาน
เอลขอโทษได้ไหม
อุ้ยแล้วดูกางเกง ไอเอล
พี่คะ เรียบร้อยเลย มัวแต่เดินแล้วเหยลอยชาย
เราดูกางเกง
น่าเกลียดมาก ทำได้
นี่คือคนบาปนะคะ
ไม่เป็นไรเอลเก็บงานให้เขาอย่างเรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษเขาจริงๆด้วยไมโลโอนตินเราได้แบบว่า ทำผิดเรียบร้อยแล้วไปกลับบ้านพี่ไนท์ฉันเหนื่อยมากนะพี่โนด ฉันเหนื่อยมากนะ
รู้สึกว่าวันนี้มันแบบว่ามันว้าวุ่นมาก
ใช่มันว้าวุ่นมาก
มันวุ่นวายมาก
อุตส่าห์เดินเลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างสบายใจ นี่ไอ้เจ้านี่เลยไอ้เจ้าตัวการร้าย
แล้วเราก็กลับกันเลย
ใช่แล้วก็กลับเลยโอเคบอกก่อนว่าเมื่อกี้นี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้เราก็คือกำลังกลับบ้านกันแล้ว ถ้าเมื่อกี้เนี้ยพนักงาน H&M เปิดกล้องดูก็จะเห็นนะว่าเราสองคนแบบว่า <laughs> ว้าวุ่นกันอยู่ในช็อปเขาแล้วก็แบบว่า
เราไปทำวีรกรรมไว้เยอะมาก
ใช่เราทำวีรกรรม โอเคเอาเป็นว่า ก็เนี่ยดูดิพี่ไนท์ <laughs> ดูดิ
ไม่รู้ว่าติดกางเกงเปล่าวะ
มันแบบ เต็มตัวไอ้ภูเขาไฟอะแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็เรามีทิชชู่แล้วเราก็เลยเช็ดพื้นแต่อาจจะยังไม่สะอาดแต่ว่ามันก็แห้งแล้วเดี๋ยวคุณแม่บ้านก็น่าจะมาเช็ดต่อก็ขอโทษคุณแม่บ้านไว้ตรงนี้ด้วยนะคะโอเคฮะตอนนี้เรากำลังกลับบ้านฝนก็ตกนี่เอลบอกว่าเอลจะมาเปิดอันนี้ให้ดูที่ไปซื้อมา จะมา unbox ให้ดูไง
ถุงสุ่มมาเหรอ
ใช่ถุงสุ่ม
เท่าไหร่นะ40
ถุงสุ่ม40 บาท
อะไรนะ
เอาละนะถุงแรกมันจะเป็น
อุ้ย เทียนหอม
ไม่ใช่เทียนหอมเขาเรียกว่าอะไรนะเท
สติกเกอร์
ปรูป อุ้ยวันพีซเอ้ยเทปรูปวันพีซเป็นตัวการ์ตูนแบบ character วันพีซที่เขาวาดกันเอง มาดูถุงต่อไปนะฮะ ถุงสีทองด้วยฮะอันนี้ อุ้ย
ถ้วยรางวัลมา
มันคือเหมือนอัศวินเป็นเทปลายแบบ
ก็เป็นเทปเหมือนเดิม
ใช่เป็นเทปมันคือ ถุงสุ่มเทปอยู่แล้ว
ไม่ที่จริงเอาเหรอ
ใช่
สุ่มเทป
ไอเอาแค่สุ่มว่ามันแบบว่าจะเป็นลายอะไรนี่ดูน่ารักโอเคประทับใจ
แล้วถ้าสมมติว่าเราซื้อแค่เทปอันละเท่าไหร่
ได้40
โอเค
ทำไมเราไม่เลือกลายเอง
เออทำไมมันเลือกได้
เราต้องการความตื่นเต้นไง ความสุ่มไง โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่ชอบใส่ลีเนี่ย เพราะว่าฟันตรงนี้มันห่างทุกคน ฟันห่างอะเห็นได้ชัดเลยดูดิ ห่างแบบต้องดัดใหม่อะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยนะคะ วันนี้ก็เป็น one day with พี่ไนท์แบบงงๆในช่วงเย็นด้วย
ใช่
ไม่ใช่ทั้งวันนะ ช่วงเย็น โอเค การเดินห้างของเราสองคนก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วย ลาไปก่อนครับ บุย